สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ของคุณครู yupaporn วิรุณพันธ์นะคะ มาเจอกันอีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการหาผลบวกของจำนวนสามจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
มาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบสอง บวก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวก สองร้อยสอง ขั้นแรกค่ะ บวกจำนวนในหลักหน่วยก่อนนะคะ สองบวกห้าได้เจ็ด บวกอีกสองได้เท่ากับเก้า ต่อไปค่ะ ไปบวกที่หลักสิบนะคะ หลักสิบค่ะ ห้าบวกสี่ได้เก้า บวกอีกศูนย์ก็ได้เก้านะคะ ต่อไปไปบวกที่หลักร้อยนะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า บวกอีกสองค่ะ ได้เจ็ดนะคะ คำตอบข้อนี้คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บวก สามร้อยเจ็ดสิบสาม บวก หกสิบสี่ ขั้นแรกนะคะ บวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ เก้าบวกสามค่ะ เก้าบวกสามได้เท่ากับ สิบสอง สิบสอง แล้วบวกอีกสี่ค่ะ ได้เท่ากับ สิบหก ใส่หกทดหนึ่งที่หลักสิบนะคะ ต่อไปไปบวกในหลักสิบค่ะ สี่บวกเจ็ดค่ะ สี่บวกเจ็ดได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกอีกหก ได้เท่ากับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด แล้วบวกตัวทดอีกหนึ่งค่ะ ได้เท่ากับ สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่งที่หลักร้อยนะคะ ต่อไปบวกหลักร้อยนะคะ ห้าบวกสามได้แปด บวกตัวทดอีกหนึ่งได้เก้า คำตอบข้อนี้คือ เก้าร้อยแปดสิบหก ค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ให้เด็กๆบวกด้วยวิธีที่สองนะคะ โดยเริ่มบวกจากในวงเล็บก่อนนะคะ สามร้อยหกสิบห้า บวก สองร้อยสามสิบแปด ขั้นแรกนะคะ บวกจากหลักหน่วยก่อนค่ะ ห้าบวกแปดค่ะ แปดแล้วนับไปอีกห้านะคะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม ได้ สิบสาม ใส่สามทดหนึ่งที่หลักสิบนะคะ ต่อไปบวกหลักสิบค่ะ หกบวกสามค่ะ หกแล้วนับไปอีกสามนะคะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า บวกตัวทดอีกหนึ่งได้เท่ากับ สิบนะคะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งที่หลักร้อยค่ะ ต่อไปไปบวกหลักร้อยนะคะ สามบวกสองได้เท่ากับ ห้า บวกตัวทดอีกหนึ่งได้เท่ากับหก เสร็จแล้วบวกด้วยจำนวนต่อไปนะคะ หนึ่งร้อยสี่ เหมือนเดิมนะคะ ขั้นแรกเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ สามบวกสี่ค่ะ สามบวกสี่ได้เท่ากับ เจ็ด ต่อไปค่ะ ไปบวกที่หลักสิบนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ และสุดท้ายบวกที่หลักร้อยค่ะ หกบวกหนึ่งได้เท่ากับ เจ็ด คำตอบข้อนี้คือ เจ็ดร้อยเจ็ด นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆดูตัวอย่างจบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆไปฝึกทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่ง
ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูแบบฝึกหัดของเราเลยนะคะ วันนี้นะคะครูขอฝากไว้สามหน้านะคะ ก็คือหน้า ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า นะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างตัวแรกเลยค่ะ มาดูข้อหนึ่งนะคะ สามร้อยสี่สิบห้า บวก สี่สิบสาม บวก สองร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ อ่า ตัวอย่างเขาก็วาง ตัวเลขไว้สามจำนวนเรียงกันเลยนะคะ เวลานักเรียนบวกนะคะ ให้นักเรียนบวกตัวที่หนึ่งและตัวที่สองก่อนนะคะ อย่างเช่น ห้าบวกสามนะคะ ห้าบวกสามได้เท่าไหร่คะ ได้แปดนะคะ เอาแปดไว้ในใจบวกต่ออีกสี่นะคะ แปดไว้ในใจบวกต่ออีกสี่ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสองนะคะ ใส่สองแล้วนำหนึ่งไปทดในหลักสิบนะคะ ต่อไป หลักสิบให้นักเรียนนำสี่กับสี่มาบวกกันนะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้แปดนะคะ ได้แปดเสร็จให้นักเรียนบวกเอาไว้ในใจบวกต่อด้วยเก้านะคะ บวกต่อด้วยเก้าแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้ สิบเจ็ดนะคะ ได้สิบเจ็ดนะคะ บวกกับตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบแปดนะคะ ใส่แปดแล้วทดหนึ่งต่อในหลักร้อยนะคะ ต่อไปหลักร้อยมีอยู่ด้วยกันสองจำนวนนะคะ ก็คือสามบวกสองนะคะ ก็ได้เท่ากับห้าบวกตัวทดอีกหนึ่งก็ได้เท่ากับหกนะคะ คำตอบก็คือหกนะคะ คำตอบสุดท้ายก็คือหกร้อยแปดสิบสองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของการบวกเลขสามจำนวนนะคะ ค่ะ วันนี้ครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากแบบฝึกหัดสามหน้าด้วยนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ